ช่วงเย็นที่ผ่านมาสองพรรคการเมืองใหญ่ค่ะทั้งประชาธิปัตย์แล้วก็พรรคประชาชนเปิดเวทีปราศัยในพื้นที่ภาคใต้นะคะเรียกคะแนนเสียงจากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีชาวกระบี่ทุกคน อ้าววันนี้
บรรยากาศช่วงหนึ่งตอนที่นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนปราศัยหาเสียงช่วยนายธนวัฒน์ภูเก้าล้วนนางสาวรัฐพานนครนายประเสริฐพงษ์สอนนุวัฒน์หาเสียงบริเวณลานประติมากรรมไม้มหาดอำเภอเมืองกระบี่ค่ะโดยนายณัฐพงษ์อ้อนขอคะแนนบอกว่าอยากจะให้ประเทศดีกว่าเดิมการเมืองที่ไม่มีเงินทอนจากภาษีของรัฐค่ะ
ก่อนที่จะขึ้นเวทีที่กระบี่ครับนายณัฐพงษ์นะครับลงพื้นที่ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับมีเยาวชนคนรุ่นใหม่นักเรียนนักศึกษานะครับที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี โดยมีผู้สื่อข่าวนะครับได้สอบถามประเด็นที่พรรคประชาชนถูกโจมตีครับนายณัฐพงษ์เนี่ยมองว่าเป็นเรื่องปกติครับที่คนกลัวพรรคส้มเพราะกลัวว่าจะถูกตรวจสอบแล้วก็กลัวเสียผลประโยชน์ครับ
ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะขึ้นเวทีปราศัยที่ริมน้ำตาปีเทศบาลท่าข้ามอำเภอพุนพินท่ามกลางแฟนคลับทุกรุ่นทุกวัยมารอให้กำลังใจส่งเสียงเชียร์ค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อเช้านายอภิสิทธิ์เดินทางไปที่จังหวัดชุมพรขึ้นรถขยายเสียงพบปะชาวบ้านขอโอกาสขอคะแนนชูนโยบายต่อต้านกลุ่มอิทธิพลทุนเทาทุกรูปแบบแล้วก็ยังพูดถึงประเด็นโครงการแลนบริดจ์นะคะว่าอาจจะไม่คุ้มค่ากับการลงทุน และย้ำถึงจุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยแต่จะไม่แตะหมวดหนึ่งและหมวดสองที่เกี่ยวข้องกับรูปแบบของรัฐและสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างเด็ดขาดค่ะ